กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ มีคำถามที่ถามเข้ามานะคะ ว่าบางคนทำแท้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทำไมชีวิตยังดูมีความสุขดี ร่ำรวยเงินทองใช้ ไม่เห็นจะลำบากอะไรเลยเจ้าคะ
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะ ความสงสัยนี้ก็คงจะมีอยู่กับหลายๆคน ว่าทำไมคนทำดีไม่เห็นได้ดีสักที แต่คนทำชั่วทำไมได้ดี มีถมไปอย่างนี้ บุญกับบาปก็เหมือนเกลือกับน้ำอันบริสุทธิ์นั่นแหละ ผู้ใดทำบาปก็ต้องได้รับบาปอย่างแน่นอน เพราะบาปมันเป็นธรรมชาติ ถึงเวลา มันก็ให้ผล ถ้าจะเปรียบไปก็เหมือนละครไทยของเรานี่แหละ ละครบ้านๆเนี่ยทุกเรื่อง นางเอกจะต้องได้รับบทที่ลำบากทุกข์ยากก่อน จนทำให้ผู้ชมหมั่นไส้ ผู้ร้ายว่าทำไมทำเลวทำไม่ดีจึงยังยิ่งใหญ่อยู่ แต่ตอนจบของละครประเภทนี้ทุกเรื่อง นางเอกมักจะพบกับความสุขความสำเร็จ เพราะฉะนั้น บาปและบุญก็เหมือนกันแหละ คนที่ทำแท้งตั้งหลายหนยังไม่ได้รับผลบาปเนี่ยก็เพราะว่าบุญเก่าก็ยังหนุนอยู่ ถ้าเขายังประมาท ใช้บุญเก่าไปเรื่อยๆ ไม่นานกระแสบาปที่เขาทำก็ต้องส่งผลแน่ ผู้ที่นั่งดูเขาเนี่ยก็เหมือนดูละครนั่นแหละ ก็จะเพิ่งไปตัดสินว่าทำไมเขายังไม่ได้รับบาปสักที แต่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขากำลังป่วย หรือกำลังโดนปัญหาอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการทำบาปเนี่ยยังไงยังไง ได้รับแน่นอน และบาปทำแท้งด้วยเจตนาและหลายๆหนเนี่ยในฐานะที่หลวงพ่อพา นักปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่ทำแท้งมาปฏิบัติเนี่ย ส่วนใหญ่เล่าเป็นเสียงเดียวกันทั้งนั้นแหละว่าชีวิตเขาตั้งแต่ทำแท้งมาเนี่ย ตกต่ำมาก บางคนเป็นถึงมะเร็งในมดลูก บางคนมีโรคภัยไข้เจ็บ เล่นงานอยู่ตลอดบ้านแตกสลายขาด ตกงานเป็นสถิติได้เลยดังนั้นการทำแท้งหลายๆหนนี่ไม่ต้องห่วง ตายไปจะตกนรกขุมหกด้วย บาปบุญผู้กระทำย่อมได้รับผลอย่างแน่นอน เจริญพร